โอ้ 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 เอา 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 เบิ่ง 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 เบิ่งการกินนม 10 ตัว เอา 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 <laughs> มันรำคาญหลาย กินนมก็ได้นั่งคุมให้กิน หลายโตโพด <laughs> ยายต้องนั่งเฝ้า บ่นั่งเฝ้าก็บ่ให้ลูกกินนม เบิ่ง เอ้ย นมกะ 10 เต้า ได้ลูกกะ 10 โต เอา เอา เบิ่งพี่น้องเอ้ย เกิดมาแล้วปัดกะมีชีวิตชีวา อยากใหญ่อยากโต เบิ่งแหน่ สุดตั้งแต่นั้น อีกหน่อยก็ได้เลี้ยงข้าวแล้ว คนไหนที่จองไว้อยากให้อ้วนล่ะ มาเอาเด้อ มาเอาไปป้อนข้าวป้อนนมเองเนาะ มันสิบ่ใหญ่ มันหลายโตโพดเนี่ย แม่อบกำลังหัดป้อนข้าว ต้มข้าวให้กิน ย่านนมบ่พอ เลียแล้ว กำลังหัดเลียกินข้าวก็ได้ เอ้ย หิมะลูกหิมะ อันนั้นก็ได้ มาลูกมา มาเดินมา เดินมา เออ เดิน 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 เดินมาหน่อยเนาะ หา ตาบ่ทันได้เมินคัก ย่างก็บ่ทันได้เป็นคักนะ แต่ก็เป็นสัญชาตญาณของหมาเนาะ <laughs> น่าสงสาร อ่ะ มุด มุดเข้าไป เออ มุดเข้าไป เออ มุดเข้าไปหากินอยู่ใต้ ตัวเทิงมันหมดละ ดูดคนละเต้านั่นล่ะลูก ถ้าย้ายเต้าแล้วบ่ได้กินเลยเจ้า ตอนนี้ก็พยายามบำรุงแม่มัน ให้มันแข็งแรง โอ้ย นะ เบิ่งเป็นตาเบิ่งอยู่ กินนมก็ได้ หม่นกินญาติกันกินแย่งกันนะ มันก็น่ารักอีกแบบ หมาน้อยธรรมดา หมาน้อยธรรมดา ใครอยากได้ไปเลี้ยงเฝ้าบ้านเฝ้าทุ่งนาแล้วมาเอาเด้อ ตอนนี้เหลืออยู่สามตัว นอกนั้นจองหมดแล้ว มีแต่ตัวผู้หมดนะคะ ผู้ใดที่อยากเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเฝ้าได้การขนาด นั่นก็น่ารักอยู่ แต่แม่มันนี่เลี้ยงอยู่บ้าน มันก็พูดง่ายใช้ฟัง พูดรู้จักภาษาคนอยู่ เห่าเก่งมาก เห่าเก่งมาก เห่าจนน่ากลัว แม่มัน อิ่มแล้ว <laughs> ไอ้สองตัวอิ่มแล้ว ไอ้สองตัวนะ เลี้ยงหมูก็แพงหมู เลี้ยงหมาก็แพงหมา สัตว์นะน่ารักทุกอยู่ตัว น่ารักทุกอย่าง เพราะว่าสัตว์นี้ บางครั้งก็เห็นใจ บางทีคนไม่เข้าใจภาษาของมัน อิ่มหรือยังลูก อิ่มแล้ว ถ้วยบ่ ไว้นี่ก่อน ดูหมาน้อยกินนม <laughs> หมานะ หมาเลี้ยงลูก 10 ตัว มันไหวเลย หมาก็เหมือนคนนั่นแหละ ได้ลูกมันก็รัก รักลูกของมัน คนก็รัก แต่ลูกนะสิจะรักหรือเปล่า รักพ่อรักแม่ มาดูนะคะ ไว้ส่ำนี้ก่อน ลูกกินนม